สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านคลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเหมาะสำหรับท่านที่ต้องการฟังเพื่อผ่อนคลายเราไปฟังเนื้อหาในคลิปกันเลยดีกว่าครับกับเรื่องบอสอัจฉริยะ ช่อง Mask Fiction ตอนที่หนึ่งหนึ่งแปดหกเจียนอีหลิงแท้จริงแล้วมีชื่อจอมปลอม ในช่วงพักกลางวันพยาบาลในโรงอาหารต่างก็พูดคุยกันอย่างน่าเบื่อเกี่ยวกับการแข่งขันที่ล้มเหลวของเฟยชิงและเจียนอีหลิง ฉันรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยเพราะฉันอยากเห็นการแข่งขันของทั้งสองคนนี้ ฉันก็เหมือนกันไม่ว่าใครจะชนะหรือแพ้สิ่งนี้จะแสดงให้เห็นถึงมาตรฐานระดับสูงสุดของโรงพยาบาลเรา แต่เจียนอีหลิงก็พูดไม่ผิดการผ่าตัดไม่ใช่การแข่งขันไม่สามารถเอาชีวิตผู้ป่วยมาเดิมพันได้จริงๆแต่ในทางกลับกันก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเพราะฉันได้ยินมาว่าถ้าไม่ใช่เพราะการแข่งขันด็อกเตอร์เฟยจะไม่รับคนไข้คนนั้นอย่างแน่นอนเพราะความเสี่ยงมันมีมากเกินไปและถ้าหากมีอะไรเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลของเรานั่นไม่ใช่แค่ชื่อเสียงของด็อกเตอร์เฟยที่เสียหายเท่านั้นแต่ยังทำลายชื่อเสียงของโรงพยาบาลสาขาของเราอีกด้วย เธอคิดว่าเจียนอีหลิงไม่ต้องการเดิมพันด้วยผู้ป่วยหรือกลัวที่จะแข่งขันกับด็อกเตอร์เฟยเพื่อหนีกันแน่ ใครจะไปรู้ล่ะยังไงฉันก็ไม่เคยเห็นเธอทำการผ่าตัดมาก่อนและว่ากันว่าไม่เคยมีใครเห็นเธอทำการผ่าตัดเลยด้วยซ้ำโดยทั่วไปศัลยแพทย์ไม่ได้อยู่คนเดียวในห้องผ่าตัดซึ่งภายในห้องจะต้องมีแพทย์และพยาบาลอีกหลายคนคอยช่วยเหลือ และด้วยวิธีนี้ต้องมีคนในวงการแพทย์เคยเห็นขั้นตอนการผ่าตัดของเธอมาบ้าง แต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้เลย ดังนั้นจึงไม่มีใครรู้ว่าฝีมือที่แท้จริงของเจียนอีหลิงอยู่ในระดับไหน หลังจากนั้นไม่นานทุกคนก็เห็นเจียนอีหลิงและจางหยุนปรากฏตัวในโรงอาหาร ทุกคนรีบหุบปากทันทีและหยุดพูดถึงเรื่องการแข่งขัน ข่าวที่ว่าเฟยชิงต้องการแข่งขันกับเจียนอีหลิงนั้นเดิมทีมีเพียงคนในสาขาเป่ยจิงเท่านั้นที่รู้ แต่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนปล่อยข่าวนี้ออกไปจึงทำให้ทุกคนบนอินเทอร์เน็ตได้ยินเรื่องนี้เช่นเดียวกัน เดิมทีโรงพยาบาลลั่วไห่เซินก็เป็นจุดสนใจในวงการแพทย์มากอยู่แล้ว อันที่จริงข้อพิพาทระหว่างเจียนอีหลิงและเฟยชิงได้ถูกกล่าวถึงเมื่อเฟยชิงกลายเป็นผู้อำนวยการแผนกศัลยกรรมของโรงพยาบาลลั่วไห่เซินสาขาเป่ยจิง แต่ในเวลานั้นเจียนอีหลิงได้หายตัวไปและทุกคนก็เชื่อกันอย่างกว้างขวางว่าเจียนอีหลิงได้เสียชีวิตไปแล้ว ดังนั้นจึงไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้ แต่หลังจากที่เจียนอีหลิงกลับมาการเปรียบเทียบนี้ก็ถูกยกขึ้นมาอีกครั้ง ตอนนี้มีข่าวแพร่สะพัดออกจากสาขาเป่ยจิงว่าทั้งสองจะแข่งขันกันซึ่งข่าวนี้ได้รับความสนใจจากคนในวงการแพทย์เป็นอย่างมาก และข่าวที่เจียนอีหลิงปฏิเสธที่จะแข่งขันก็ถูกโพสต์บนอินเทอร์เน็ตเช่นเดียวกัน ตอนนี้ทุกคนรู้แล้วว่าเจียนอีหลิงได้หนีจากการแข่งขันกับเฟยชิง ไม่รู้ว่าใครเป็นคนบอกว่าเจียนอีหลิงแท้จริงแล้วมีชื่อจอมปลอม ได้มีการเปิดโพสต์เพื่อวิเคราะห์รายละเอียดเกี่ยวกับประสบการณ์ที่มีชื่อเสียงของเจียนอีหลิงส่วนใหญ่มาจากการโฆษณาที่เกินจริงซึ่งไม่มีการเปิดเผยข้อมูลและไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ ถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงการคาดเดาและสังเกตการแต่ก็เห็นได้ชัดว่ามีคนจำนวนมากคิดว่าเฟยชิงเป็นของจริงมากกว่า เจียนหยุนเฉิงที่ติดตามข่าวของเจียนอีหลิงมาตลอด หลังจากที่เห็นข่าวนี้ดวงตาของเขาก็มืดมนทันที และสิ่งนี้ทำให้ฮั่วววีที่นั่งอยู่ข้างๆเขารู้สึกหนาวขึ้นเล็กน้อย นายน้อยเกิดอะไรขึ้นครอบครัวเร่งให้นายแต่งงานหรือจัดนัดบอดให้นายอีกแล้วเหรอ อีหลิงโดนวิจารณ์อีกแล้ว เสียงของเจียนหยุนเฉิงทุ้มต่ำและแฝงไปด้วยความโกรธที่คลุมเครือซึ่งทำให้ฮั่วววีรู้สึกหนาวเข้าไปถึงกระดูก นั่นก็เป็นสิ่งที่ช่วยไม่ได้ใครใช้ให้น้องสาวอีหลิงมีความสามารถอีกทั้งยังสวยและอ่อนเยาว์กันเล่าบางครั้งผู้หญิงที่หน้าตาดีก็ได้รับความปรารถนาดีเป็นพิเศษจากโลกนี้และบางครั้งก็ได้รับความอาฆาตพยาบาทจากโลกนี้เช่นเดียวกัน ช่อง Mask Fiction ตอนที่หนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดเมื่อไรที่นายจะมองหาใครสักคน เจียนหยุนเฉิงเงยหน้าขึ้นแล้วมองไปที่ฮั่วววีด้วยแววตาเย็นชาเธอเป็นน้องสาวของฉัน ดีๆฮั่วววีรีบเปลี่ยนคำพูดอย่างรวดเร็วเธอเป็นน้องสาวของนายแถมเธอยังหายตัวไปถึงสองปีและในที่สุดนายก็ได้น้องสาวที่หายไปกลับคืนมาซึ่งฉันไม่ควรพูดอย่างนั้นออกมาเอาละนายจะให้ฉันบล็อกบัญชีของคนพวกนั้นหรือจะให้ทำลายฟอรัมทางการแพทย์ทั้งหมดขอแค่นายบอกฉันแค่คำเดียวแล้วฉันจะทำให้ทันที ขอเพียงอย่ามองเขาด้วยสายตาที่เย็นชาแบบนี้อีกก็พอ เครื่องปรับอากาศในสำนักงานเย็นพอแล้วไม่จำเป็นต้องเย็นลงอีกก็ได้ ไม่จำเป็นเจียนหยุนเฉิงกล่าว ไม่จำเป็นนายแน่ใจนะทำไมท่าทางของเขาดูเหมือนจะไม่ต้องการแบบนั้นจริงๆสิ่งที่เธอต้องการไม่ใช่ให้เราลบข้อความบนอินเทอร์เน็ต หลังจากที่พูดจบเจียนหยุนเฉิงก็เก็บโต๊ะทำงานเอื้อมมือไปคว้ากุญแจรถแล้วเดินออกจากสำนักงานในทันที เฮ้นายน้อยเฉิง ตอนนี้ยังเป็นเวลาทำงานอยู่นะอีกสักพักนายก็ต้องเข้าประชุมอีกแล้วจะให้ฉันทำยังไงตอนที่นายหายไปเล่าเฮคงไม่อยากให้ฉันไปประชุมแทนนายหรอกใช่ไหมเฮ ฮั่วววิตะโกนอยู่นานแต่ก็ยังไม่สามารถหยุดเจียนหยุนเฉิงให้หันกลับมามองได้ ฮั่วววิถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้ เจียนหยุนเฉิงอาเจียนหยุนเฉิงเขาฮั่วววิคงจะเป็นหนี้ผู้ชายคนนี้ในชาติก่อนอย่างแน่นอน ช่างมันเถอะไปดูเนื้อหาการประชุมครั้งต่อไปก่อนดีกว่า เพื่อหลีกเลี่ยงเวลาที่บริษัทจะล้มละลายและก่อนที่หุ้นของเขาจะกลายเป็นเศษกระดาษไปซะก่อน เจียนหยุนเฉิงขับรถไปที่โรงพยาบาลลั่วไห่เซอสาขาเป่ยจิง เขารออยู่นอกโรงพยาบาลจนกว่าเจียนอีหลิงจะเลิกงาน เมื่อถึงเวลาเลิกงานเจียนอีหลิงก็เดินออกมาจากโรงพยาบาลและเห็นว่ารถที่มารับเธอไม่ใช่คนขับรถจากตระกูลจ๋ายแต่เป็นเจียนหยุนเฉิง ฉันให้คนขับรถของเธอกลับไปก่อนแล้วเจียนหยุนเฉิงอธิบายอีกว่าฉันจะไปส่งเธอเอง เสียงของเขาทุ้มต่ำเช่นเคยแต่การพูดคุยกับเจียนอีหลิงนั้นนุ่มนวลกว่าตอนที่คุยกับคนอื่นอย่างเห็นได้ชัด โอเคเจียนอีหลิงพยักหน้า เจียนหยุนเฉิงช่วยเจียนอีหลิงเปิดประตูข้างคนขับหลังจากที่เจียนอีหลิงนั่งลงแล้วเขาก็เดินกลับไปที่ตำแหน่งขับรถ เจียนอีหลิงไม่รู้ว่าทำไมเจียนหยุนเฉิงถึงมารับเธอหลังจากที่เลิกงานแบบนี้ เจียนหยุนเฉิงขับรถอย่างเงียบๆสักพักหนึ่งก่อนที่เขาจะพูดว่าอย่าไปสนใจความคิดเห็นบนอินเทอร์เน็ตเธอเก่งที่สุดแล้ว เอะ เจียนอีหลิงรู้สึกประหลาดใจอย่างเห็นได้ชัดเพราะเธอไม่เข้าใจความหมายของเจียนหยุนเฉิงที่ต้องการจะสื่อออกมา ความคิดเห็นอะไรบนอินเทอร์เน็ต เจียนอีหลิงหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาและค้นหาข่าวล่าสุดที่เกี่ยวกับตัวเองและได้เห็นความคิดเห็นเกี่ยวกับเธอที่ถูกตั้งคำถามว่าเป็นชื่อเสียงจอมปลอม ดังนั้นเจียนหยุนเฉิงจึงมาหาเธอและพาเธอกลับบ้านโดยกลัวว่าความคิดเห็นเหล่านี้จะทำให้เธอรู้สึกอึดอัดอย่างนั้นเหรอ ฉันไม่ได้สนใจอยู่แล้วเจียนอีหลิงตอบ หลังจากที่ได้ยินประโยคนี้เจียนหยุนเฉิงก็เงียบไปครู่หนึ่งถ้ารู้สึกไม่สบายใจหรือเสียใจก็พูดมันออกมาอย่าได้เก็บมันเอาไว้ เจียนหยุนเฉิงดูเหมือนจะกลัวมากว่าเจียนอีหลิงจะซ่อนความคิดของตัวเองไว้ในก้นบึ้งของหัวใจ เจียนอีหลิงตอบอย่างมั่นใจฉันไม่สนใจจริงๆหลังจากหยุดไปครู่หนึ่งเจียนอีหลิงก็ถามคำถามกับเจียนหยุนเฉิงเมื่อไรนายจะมองหาใครสักคน หือ อยู่ๆเจียนอีหลิงก็ถามคำถามนี้ขึ้นมาซึ่งเจียนหยุนเฉิงไม่เคยคาดคิดมาก่อน ย่าให้มาถาม เจียนอีหลิงตอบเสียงเบา อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เอง แล้วเธอชอบผู้หญิงแบบไหนเจียนหยุนเฉิงถามเจียนอีหลิง ฉันชอบผู้ชาย สิ่งที่ฉันจะถามคือเธอชอบผู้หญิงแบบไหนมาเป็นพี่สะใภ้ของเธอ เออที่แท้ก็ชอบแบบนี้นี่เอง เจียนอีหลิงคิดอยู่สักพักหนึ่งก่อนที่จะตอบว่าถ้านายชอบก็พอแล้ว ช่อง Mass Fiction ตอนที่หนึ่งหนึ่งแปดแปดพี่ใหญ่ เธอเคยบอกเอาไว้ว่าถ้าจะแต่งงานต้องให้เธอยอมตกลงก่อนเท่านั้น เจียนอีหลิงจำสิ่งที่เจียนหยุนเฉิงพูดในตอนที่เขายังเป็นเด็กได้ เจียนอีหลิงตกตะลึงไปครู่หนึ่งและภาพตอนที่เธอยังเป็นเด็กก็ปรากฏขึ้นมาในหัวของเธอ ครั้งนั้นพ่อแม่ของเธอพาพี่น้องทั้งสี่คนไปงานเลี้ยงแต่งงานของญาติ เมื่อกลับมาถึงบ้านเธอก็ถามพ่อแม่ทันทีว่าการแต่งงานคืออะไรและทำไมต้องแต่งงานกันด้วย และไม่รู้ว่าทำไมหัวข้อจึงกลายเป็นการแต่งงานของพี่ชายทั้งสามคน เธอจึงสั่งพี่ชายทั้งสามคนให้ฟังเธอก่อนที่จะแต่งงานและพี่สะใภ้ต้องเป็นคนที่เธอชอบเท่านั้น ตอนนั้นฉันยังเด็กและโง่เขลานายไม่จำเป็นต้องทำตามที่ฉันบอกก็ได้ เมื่อตอนนั้นเธอยังเด็กมากและคิดว่าพี่ชายทั้งสามเป็นของตัวเองและแน่นอนว่าพวกเขาต้องฟังเธอ แต่ตอนนี้เจียนอีหลิงจะไม่คิดอย่างนั้นแล้ว ยังไงฉันก็จะทำตามที่เธอบอกเจียนหยุนเฉิงยืนยันสิ่งที่เธอชอบนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เจียนอีหลิงไม่รู้ว่าจะพูดกับผู้ชายคนนี้ยังไงดี เธอหันหน้าไปมองเจียนหยุนเฉิงที่กำลังขับรถอยู่ ใบหน้าที่แน่วแน่ของเขาดูจริงจังและมีแววตาที่ลึกล้ำมาก เขาพูดจริง ความรู้สึกแปลกๆได้ผุดขึ้นมาในหัวใจของเจียนอีหลิงและเธอไม่สามารถบอกได้ว่ามันเป็นความรู้สึกอะไรซึ่งมันแปลกและซับซ้อนมาก ทั้งสองนั่งเงียบไปตลอดทาง เมื่อมาถึงประตูทางเข้าชุมชนที่เจียนอีหลิงอาศัยอยู่เจียนหยุนเฉิงก็หยุดรถ ทั้งสองลงมาจากรถและเจียนหยุนเฉิงต้องการเดินไปส่งเจียนอีหลิงขึ้นไปชั้นบนเพราะเขาต้องเห็นว่าเธอได้เข้าประตูไปแล้วจึงจะกลับได้อย่างสบายใจ เดินมาได้เพียงครึ่งทางเท่านั้นอยู่ๆเจียนอีหลิงก็หยุดเดินอย่างกระทันหัน มีอะไรเหรอเจียนหยุนเฉิงหันกลับมามอง พี่พี่ใหญ่เจียนอีหลิงกล่าวสองคำนี้ออกมาอย่างยากลำบาก ตอนที่พูดดวงตาของเธอไม่กล้ามองไปที่เจียนหยุนเฉิง ทันใดนั้นร่างกายของเจียนหยุนเฉิงก็แข็งทื่อทันที น้องสาวเรียกเขาว่าพี่ใหญ่ เขาได้ยินคำว่าพี่ใหญ่จริงๆครั้งสุดท้ายที่เขาได้ยินคำว่าพี่ใหญ่ก็ผ่านมาแล้วถึงห้าปี ในที่สุดน้องสาวของเขาก็ยอมรับสถานะพี่ใหญ่ของเขาอีกครั้ง แต่สิ่งที่เจียนหยุนเฉิงไม่รู้ก็คือคำว่าพี่ใหญ่ไม่ได้มาช้าแค่ห้าปีเท่านั้นแต่มันไม่เคยถูกเรียกอีกเลยตลอดทั้งชีวิตของเจียนอีหลิง ในชีวิตที่แล้วเจียนอีหลิงไม่ได้เรียกเจียนหยุนเฉิงว่าพี่ใหญ่จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต ในหัวใจของเจียนอีหลิงพวกเขาทั้งหมดล้วนเป็นญาติจอมปลอมที่ไม่เชื่อใจเธอแม้แต่น้อยและทุกคนก็ทอดทิ้งเธอไว้เพียงลำพัง เจียนหยุนเฉิงหันหลังและเดินไปตรงหน้าเจียนอีหลิงหลังจากนั้นเขาก็คุกเข่าลงเล็กน้อยก้มตัวลงโอบกอดเจียนอีหลิงไว้ในอ้อมแขนของตัวเอง เสี่ยวหลิงเสียงทุ้มต่ำมาจากส่วนลึกของลำคอ พี่ใหญ่อย่าใจร้ายกับสาวๆนักเลยถ้าพี่ใหญ่ชอบคนไหนฉันก็ชอบด้วย เจียนอีหลิงพูดด้วยความยากลำบากในสิ่งที่เธอต้องการจะพูดด้วยน้ำเสียงที่สะดุดเล็กน้อย เมื่อโตขึ้นเจียนอีหลิงไม่ค่อยเอาแต่ใจและไม่ต้องการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับชีวิตรักของพี่ชายมากนัก โอเคเจียนหยุนเฉิงตอบตกลงในทันที ถึงแม้ว่าการแข่งขันกับเจียนอีหลิงจะไม่ได้เกิดขึ้นก็ตามแต่ชายชราที่เป็นมะเร็งปอดก็เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลโดยเฟยชิง เนื่องจากหนังสือได้ถูกแจ้งออกไปแล้วจึงไม่ดีที่จะกลับคำกลางคัน นามสกุลของชายชราคือหลี่ซึ่งเขาคนนี้เป็นคนรวยมาก เขามีลูกชายและลูกสาวสองคนและลูกๆของเขาต่างก็มีความหวังในการรักษาในครั้งนี้มาก หลังจากชายชราได้รับการวินิจฉัยแล้วลูกๆของเขาได้พยายามทุกวิถีทางเพื่อช่วยชีวิตพ่อของตัวเองพวกเขาไม่สนใจว่าจะใช้เงินไปเท่าไหร่ แต่หวังเพียงว่าพ่อของพวกเขาจะมีชีวิตอยู่ได้อีกสองปี แต่แพทย์และผู้เชี่ยวชาญได้แนะนำพวกเขาว่าอย่าทำการผ่าตัดนี้เพราะความเสี่ยงของการผ่าตัดมีสูงมากเกินไป แต่ถ้าไม่มีการผ่าตัดชายชราคนนี้จะมีเวลาอยู่ได้ไม่เกินสองเดือนเท่านั้น ยังมีความหวังอันริบหรี่ในการผ่าตัดอยู่ ชายชราเองก็หวังจะเสี่ยงดวงเหมือนกันเพราะเขาอยากเห็นหลานชายของตัวเองเติบโตขึ้นและอยากเห็นหลานชายของเขาแต่งงาน ช่อง Mask Fiction ตอนที่หนึ่งหนึ่งแปดเก้าความเสี่ยงในการผ่าตัด หนึ่ง โรงพยาบาลลั่วไห่เซินนั้นเข้ายากเกินไปสาขาที่เมืองหลวงเป่ยจิงคือความหวังสุดท้ายของพวกเขา เมื่อถูกปฏิเสธจากสาขาที่เป่ยจิงในตอนแรกลุงหลี่และครอบครัวของเขาก็หมดหวัง แต่ไม่คิดว่าทุกอย่างจะพลิกกลับสาขาเป่ยจิงติดต่อพวกเขาอีกครั้งโดยบอกว่าพวกเขาสามารถมาที่โรงพยาบาลเพื่อรับการผ่าตัดได้และดอกเตอร์เฟยจะรับผิดชอบการผ่าตัดนี้ด้วยตัวเอง สิ่งนี้ทำให้ตระกูลหลี่มีความสุขมากในวันรุ่งขึ้นเขามาถึงโรงพยาบาลเพื่อเข้ารักษาทำตามขั้นตอนของทางโรงพยาบาล จากนั้นก็เข้ารับการรักษาในแผนกผู้ป่วยใน แม้ว่าสภาพแวดล้อมของสาขาโรงพยาบาลลั่วไห่เซินที่เป่ยจิงจะเทียบไม่ได้กับสำนักงานใหญ่แต่สภาพแวดล้อมก็ดีกว่าโรงพยาบาลทั่วไปแน่นอนว่าค่าใช้จ่ายก็แพงกว่ามากเช่นเดียวกัน เฟยชิงมาที่ห้องพักผู้ป่วยเพื่อตรวจร่างกายท่านผู้อาวุโส เมื่อเห็นเฟยชิงลูกๆของผู้อาวุโสก็มีความสุขมาก ดอกเตอร์เฟยขอบคุณมากที่คุณยินดีรับการผ่าตัดของพ่อฉันและให้ความหวังกับพ่อของฉันพวกเราทั้งครอบครัวขอบคุณคุณมากๆลูกชายคนโตของลุงหลี่จับมือของเฟยชิงอย่างตื่นเต้นและแสดงความขอบคุณอย่างจริงใจด้วยตัวเอง ไม่เป็นไรเฟยชิงย้ำอีกครั้งกับลุงหลี่และครอบครัวของเขาว่าความเสี่ยงของการผ่าตัดยังคงมีอยู่ฉันหวังว่าคุณจะเข้าใจ เข้าใจพวกเราเข้าใจสมาชิกในครอบครัวของลุงหลี่เข้าใจว่าไม่มีแพทย์คนใดสามารถรับประกันอัตราความสำเร็จของการผ่าตัดได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ผู้อำนวยการเฟยช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่าอัตราการประสบความสำเร็จของการผ่าตัดนี้มีมากน้อยเพียงใด ยังคงอยากจะรู้ค่าตัวเลขที่แน่นอนเพื่อให้พวกเขามั่นใจ เฟยชิงอธิบายให้พวกเขาฟังว่าอัตราความสำเร็จของการดำเนินการนั้นไม่มีความหมายสำหรับแต่ละคนหากสำเร็จก็หมายความว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และหากล้มเหลวก็จะหมายถึง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดอกเตอร์เฟยคุณพูดถูกเราเชื่อในระดับการแพทย์ของโรงพยาบาลลั่วไห่เซินเราเชื่อว่าทักษะทางการแพทย์ของผู้อำนวยการเฟยจึงมาที่นี่เท่านั้นและเชื่อว่าอัตราความสำเร็จของการผ่าตัดของคุณที่นี่สูงกว่าที่อื่นๆมากลูกชายคนโตของลุงหลี่พูดกับเฟยชิงว่าตราบเท่าที่การผ่าตัดของพ่อของฉันประสบความสำเร็จพวกเราจะส่งธงแถวหนึ่งให้คุณในภายหลังและเราจะโปรโมทคุณออกสื่ออีกด้วย ยังไงก็ตามแพทย์ที่จริงจังทุกคนของโรงพยาบาลปกติไม่สามารถรับค่าตอบแทนเพิ่มเติมได้แต่ตระกูลหลี่ก็ยังคิดวิธีอื่นเพื่อเป็นการตอบแทน คุณหลี่ไม่ต้องเกรงใจขนาดนั้นหรอกนี่เป็นหน้าที่ที่ฉันควรทำแต่แรกแล้วเฟยชิงปฏิเสธอย่างสุภาพ สิ่งที่เราต้องการคือเราได้ค้นหาแพทย์ทั่วประเทศสำหรับการดำเนินการนี้ไม่มีใครกล้ารับมันมีเพียงคุณเท่านั้นที่มีความมั่นใจและความรับผิดชอบหากทำได้สำเร็จคุณจะเป็นคนแรกของทั้งประเทศอย่างแน่นอน คำชมเชยของคุณหลี่มีประโยชน์อย่างมาก เฟยชิงพูดกับคุณหลี่ว่าสภาพร่างกายของพ่อคุณถือว่าดีในหมู่คนสูงอายุดังนั้นอัตราความสำเร็จในการผ่าตัดจะสูงกว่าปกติ ลุงหลี่มีความสุขมากเมื่อได้ยินแบบนี้ฉันรู้สึกโล่งใจมากขึ้นที่มีหมออัจฉริยะระดับแนวหน้าอย่างหมอเฟย เฟยชิงทำการตรวจร่างกายของลุงหลี่อย่างละเอียดแล้วปรึกษากับครอบครัวของลุงหลี่เกี่ยวกับอาการป่วยเขาเป็นเวลานาน หลังจากนั้นไม่นานคนตระกูลหลี่ก็ส่งเฟยชิงออกไปอย่างมีความสุขเจียนอีหลิงเดินเข้าไปในห้องผู้ป่วยของลุงหลี่ สภาพร่างกายไม่เหมาะกับการผ่าตัดอัตราความสำเร็จของการผ่าตัดน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เจียนอีหลิงบอกลุงหลี่และครอบครัวเขาเกี่ยวกับผลลัพธ์นี้ด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ คุณคือใคร ครอบครัวตระกูลหลี่ขมวดคิ้วเล็กน้อยขณะมองไปที่เจียนอีหลิงที่สวมเสื้อกาวสีขาวแต่ดูไม่เหมือนหมอ เจียนอีหลิงรูปร่างเล็กใบหน้าอ่อนเยาว์แววตาอ่อนโยนไม่ว่าจะมองยังไงก็ไม่เหมือนหมอที่มีประสบการณ์ ช่อง Mask Fiction ตอนที่หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ความเสี่ยงในการผ่าตัด สอง ฉันเป็นหมอของโรงพยาบาลแห่งนี้เจียนอีหลิงตอบ เท่าที่ฉันรู้หัวหน้าศัลยแพทย์ของคุณคือด็อกเตอร์เฟย อือ แล้วทำไมคุณถึงปฏิเสธการตัดสินของด็อกเตอร์เฟยล่ะลุงหลี่รู้สึกไม่พอใจเล็กน้อย คำพูดของเฟยชิงทำให้พวกเขามีความหวังสูงแต่ตอนนี้เจียนอีหลิงกลับบอกพวกเขาว่าอัตราความสำเร็จต่ำมาก จากประสบการณ์ ประสบการณ์ปีนี้เธออายุเท่าไหร่ลุงหลี่อดไม่ได้ที่จะเยาะเย้ย ยี่สิบ ยี่สิบจบการศึกษาแพทย์อย่างน้อยยี่สิบเจ็ดหรือสิบแปดไม่ใช่เหรอคุณเป็นหมอเหรอคุณมีประสบการณ์ทางการแพทย์เพียงพอหรือไม่ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากเชื่อคุณแต่สิ่งที่คุณพูดคลาดเคลื่อนกับสิ่งที่ด็อกเตอร์ที่เฟยพูดมากรู้ไหมหากคุณเป็นหมอในโรงพยาบาลนี้ก่อนที่คุณจะพูดสิ่งเหล่านี้กับเราคุณได้ปรึกษากับแพทย์คนอื่นๆในแผนกของคุณหรือไม่และได้ปรึกษากับผู้อำนวยการแผนกของคุณหรือเปล่า เมื่อเทียบกับเด็กหญิงตัวเล็กๆที่อยู่ตรงหน้าเขาเห็นได้ชัดว่าครอบครัวตระกูลหลี่เต็มใจที่จะไว้วางใจเฟยชิงผู้มีอำนาจมากกว่า หลังจากเงียบไปครู่หนึ่งเจียนอีหลิงกล่าวว่าฉันและดรเฟยมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันโรงพยาบาลอนุญาตให้เรามีความคิดเห็นที่แตกต่างกันฉันได้แจ้งให้คุณทราบถึงความคิดเห็นของฉันแล้วเป็นสิทธิ์ของคุณที่จะเลือก เจียนอีหลิงไม่ได้อธิบายให้ตระกูลหลี่ฟังต่อ เธอบอกครอบครัวหลี่ถึงสิ่งที่ควรพูดและส่งการวิเคราะห์ข้อมูลรายงานที่เกี่ยวข้องไปยังกล่องจดหมายของเฟยชิง การตัดสินใจขั้นสุดท้ายที่จะทำหรือไม่ทำขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของทั้งสองฝ่าย เนื่องจากการผ่าตัดมีความเสี่ยงบางประการแพทย์และผู้ป่วยที่รับผิดชอบการผ่าตัดนี้จึงต้องร่วมกันแบ่งปันความเสี่ยง เจียนอีหลิงจะไม่รบกวนการทำการผ่าตัดของแพทย์ท่านอื่น เฟยชิงเลือกที่จะรับการผ่าตัดนี้โดยไม่เป็นไปตามกฎ ดังนั้นเธอจะไม่ใช้อำนาจเธอในทางที่ผิดเพื่อขัดขวางการทำงานปกติของเธอ คุณไม่จำเป็นต้องบอกเราแล้วดรเฟยพูดถึงความเสี่ยงของการผ่าตัดแล้วหมอของพ่อฉันคือดรเฟยหากคุณมีความเห็นเกี่ยวกับอาการของพ่อฉันคุณควรมีความเห็นเกี่ยวกับการผ่าตัดด้วยและบอกกับดรเฟยแทนที่จะบอกกับพวกเรา ลูกชายคนโตของลุงหลี่แนะนำ โอเคเจียนอีหลิงหันหลังกลับและออกจากห้อง ครอบครัวตระกูลหลี่ในห้องผู้ป่วยต่างก็มองหน้ากัน พวกเขารู้สึกว่าเด็กสาวที่เพิ่งมาห้องพักผู้ป่วยของพวกเขาเมื่อครู่นี้มีปัญหาเล็กน้อย ลุงหลี่ถอนหายใจมีการแข่งขันทุกที่มีแต่คนระวังตัวกันทั้งนั้นโรงพยาบาลก็ไม่มีข้อยกเว้นดรเฟยเป็นผู้อำนวยการฝ่ายศัลยแพทย์เธอน่าจะอิจฉาดรเฟยไม่น้อย ลูกสะใภ้คนโตส่ายหน้าไม่สิถ้าเธอมีความสามารถจริงๆหัวหน้าแผนกศัลยกรรมของเธอก็คงจะไม่ใช่ดรเฟยแล้วไม่รู้จริงๆว่าทำไมเธอถึงข้ามดรอเฟยมาพูดเรื่องพวกนี้กับเราการผ่าตัดมีความเสี่ยงอยู่แล้วความเสี่ยงเฉพาะสูงแค่ไหนก็ต้องขึ้นอยู่กับความสามารถของหมอไม่รู้ว่าเธอไม่ไว้ใจดรเฟยหรือมีความพยายามอื่นๆยังไงก็ตามในสาขาลั่วไห่เซินในเมืองเป่ยจิงพวกเขายอมรับว่าดรเฟยชิงเธอเป็นผู้อำนวยการแผนกศัลยกรรมและไม่มีใครในโรงพยาบาลแห่งนี้มีทักษะทางการแพทย์ที่สูงกว่าเธอ เฟยชิงรู้เรื่องเกี่ยวกับการที่เจียนอีหลิงมาเยี่ยมครอบครัวตระกูลหลี่ เฟยชิงโกรธมาก เฟยชิงไปที่สำนักงานของเจียนอีหลิงเพื่อถามเจียนอีหลิงต่อหน้าเพื่อนร่วมงานทั้งหมดในสำนักงาน เจียนอีหลิงหากเธอต้องการเปรียบเทียบกับฉันเพียงแค่ยอมรับคำเชิญของฉันให้เข้าร่วมการทดสอบอย่างเปิดเผยเธอไม่ต้องการเปรียบเทียบตัวเองแล้วหันหลังกลับเพื่อเกลี้ยกล่อมสมาชิกในครอบครัวของผู้ป่วยเธอมีเจตนาอะไรกันแน่ เนื้อหาในคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังท่านใดที่ต้องการสนับสนุนทางช่องสามารถสนับสนุนทางช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณาหรือกด Super Thanks ก็ได้ครับ แล้วในตอนนี้ทางช่องก็ได้มีสเปรย์สมุนไพรที่ช่วยลดอาการบวมอาการอักเสบและหยุดทุกอาการปวดเพียงแค่ใช้ก็ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอนวดแล้วครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ หลังจากที่รับฟังคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้เกินสามร้อยไลค์และก็คอมเมนต์ให้เกินสามสิบคอมเมนต์ด้วยนะครับขอบคุณครับ